สวัสดีครับผมผมวสินทร์อินดี้นะครับกลับมาพบกันมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการแกะกล่องส่องพระนั่นเองนะครับเป็นรายการส่องพระใหม่นะ อี พี นี้น่าจะมาเจอกันที่ อี พี ที่สามสิบสี่แล้วนะครับอ่าถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ผมมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัดรุ่นที่ออกใหม่ๆเขาเรียกว่าเป็นเครื่องรางของขลังก็ว่าได้นะครับได้มาทั้งหมดสองกล่องเท่านั้นเองนะนี่ห้องครึ่งมาถึงผมเมื่อวานนี้เองนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมมีเวลาว่างจะเอามานะเอามาเปิดแกะกล่องให้ทุกคนได้ชมกันโอ้โหเป็นเครื่องรางของขลังเขาเรียกว่าชื่อว่าน้ำเต้านะครับน้ำเต้าเนี่ยสรรพคุณนะครับด้วยความเชื่อนะเชื่อกันว่าใครที่มีบูชาน้ำเต้าไว้เนี่ยนะครับจะช่วยดึงดูดนะครับดึงดูดเรื่องเงินนะโดยเฉพาะเรื่องการเงินเรื่องทองเรื่องอะไรเนี่ยนะครับจะส่งผลให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าน้ำเต้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของนะสัญลักษณ์ของการเงินสัญลักษณ์คล้ายกันกับเลขแปดนะครับความเชื่อว่าจะช่วยในเรื่องของการเงินได้ดีที่สุดดูดเงินดูดทองนะดูดเงินดูดทองเรียกทรงเรียกทรัพย์นะเหมือนกันกับชื่อรุ่นเลยนะครับน้ำเต้าเรียกทรัพย์ของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมและคนจีนนะครับมีความเชื่อว่าน้ำเต้าเนี้ยนะครับจะช่วยนะครับจะช่วยดูดสิ่งที่ไม่ดีเอามากรักขังไว้อยู่ในกลางในน้ำเต้านี้เพราะว่าในกลางน้ำเต้านี้จะมีมีความเชื่อว่าจะมีน้ำทิพย์อยู่ข้างในเพื่อดูดซับสิ่งไม่ดีเพื่อป้องกันสิ่งไม่ดีเข้าในร่างกายแต่วันนี้พิเศษกว่านั้นคือน้ำเต้าที่เห็นเนี่ยเป็นน้ำเต้าของหลวงพ่อพัดปุญญกาโมณวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะอ่าเมื่ออาทิตย์เมื่อกี้ผมก็ไปหาอ่าหลวงพ่อนะครับไปที่วัดห้วยด้วนเลยนะก็ได้ไปมีโอกาสไปทำบุญตักบาตรให้หลวงพ่ออ่าถือว่าเราเราถือว่าเขาเรียกว่า ถือว่ามีวาสนานะครับได้ทำบุญตักบาตรกับพระเกจิอ่าที่ยังมีชีวิตอยู่นะอ่าขออนุโมทนาด้วยนะครับขอมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิตทั้งคนชมผมอยู่ในตอนนี้และคนที่กดแชร์แล้วก็ตัวผมด้วยนะมาวันนี้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับอยากจะให้ดูกันแล้วนี่คือกล่องกล่องหนึ่งนะครับกล่องในกล่องเนี้ยเดี๋ยวจะแกะดูนะผมได้แกะออกมาแล้วลูกหนึ่งแต่วันนี้อันนี้ซีลเดิมๆเลยจะแกะซีลเดิมๆให้ดูนะครับเขาบอกว่ามีหลายเนื้อนะผมใช้เวลาการจองเหรียญนี้นะใช้ระยะเวลาประมาณสัก สามสี่ เดือนนะสี่เดือนได้ถึงจะได้วัตถุมงคลรุ่นนี้มาอ่าเผื่อจะได้วัตถุมงคลรุ่นนี้มาใช้เวลาสี่เดือนแต่วันนี้ ถึงเวลารอคอยละได้มาผมก็เริ่มเลยนะครับรีบเลยรีบทำคลิปให้ทุกคนได้ชมได้ศึกษากันเลยนะครับ แต่ผมไม่มีใบรายการจองให้ดูนะอ่าแต่จะดูเนื้อให้ดูนะ กล่องเป็นแบบนี้นะครับ มา โอ้โหนะครับ นะไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนี่สบสบายเลยนะโอ้โห กล่องเป็นแบบนี้นะครับกล่องเป็นแบบนี้ สวยมากนะครับรู้แต่ว่าเป็น เป็นสีเงินแต่เขาสังเกตว่าเป็นเนื้อเงินยังไงเอ่ยนะถ้าไม่ถ้าไม่เป็นเนื้อเงินก็เป็นกระไหลเงินนะเหรียญนี้อ่ะผมขออนุญาตแกะเลยนะตัดออกมาจากกล่องเลย นะเพื่อให้ทุกคนได้ศึกษา โอ้โหสวยสุดๆเลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะนี่นะครับฟังเสียงนะ นะผมผมจะเอาใส่ไมค์ให้ฟัง มีกระดิ่งด้วยนะครับ นะมีกระดิ่งด้วยนะครับมีกระดิ่งด้วยสุดยอดจริงๆนะครับสุดยอดจริงๆเดี๋ยวเอากล้องมาส่องให้ดูนะครับอืมไม่ต้องส่องกล้องละดูรวมๆก่อน นี่คือยันหลวงพ่อนะครับนี่คือยันหลวงพ่อด้านหนึ่งเป็นยันหลวงพ่ออ่าแล้วก็มีสลักเขียนตัวหนังสือด้วยข้างล่างนะครับบอกว่าวัดห้วยด้วนนะโอ้โหสุดๆจริงๆนะครับอ่ะมาดูอีกข้างหนึ่งอ่านะครับ เป็นหลวงพ่อนั่งอยู่นะเป็นหลวงพ่อนั่งอยู่ นะแล้วก็เขียนบอกว่าหลวงพ่อพัดนะครับหลวงพ่อพัดดูด้านบนครับ อ่าด้านบนเป็นลวดลายนะครับนะครับ โอ้โหสุดๆจริงๆนะ มีรูด้วยนะครับเนี่ย นะน้ำเต้าที่ดีที่สุดต้องมีลูกใหญ่ลักษณะมาตรฐานแล้วก็มีรูอ่ามีรูด้านบนด้วยนะครับโอ้โหดูด้านข้างนะดูด้านข้างเป็นช้างนะครับดูด้านข้างเป็นช้าง เป็นเอราวัณนะครับเป็นช้างโอ้โห สุดๆ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะ โอ้โห ช้างสองฝั่งนะครับเป็นช้างสองฝั่งนะ เหรียญขนาดใหญ่อยู่นะนะครับใหญ่อยู่สวยอยู่อ่าดูใต้ฐานครับมีเลขนัมเบอร์ด้วยนะโอ้โห เลขสองสี่สี่สี่หรือสี่ห้าเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาทำให้กำกวงมากนะครับ อ่ะผมขออนุญาตส่องดูข้างนอกนะ โอ้โห นะครับเลขสองสี่สี่นะพี่สองสี่สี่ผลรวมเป็นสิบความอุดมสมบูรณ์มาก่อนเลยนะครับอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของหน้าที่การงานอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินนะอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของครอบครัวนะครับมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตความคำว่าอุดมสมบูรณ์เข้ามาในชีวิตก็หมดแล้วนะครับสิ้นสุดแล้วคนเราไม่ต้องการอะไรมากนะอุดมสมบูรณ์พร้อมกับความสุขนะแม้กระทั่งความสุขก็อุดมสมบูรณ์ไปด้วยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับและมียันด้วยนะสองสี่สี่ผลรวมเป็นสิบครับ โอ้โห สวยจริงๆนะครับลูกนี้ อ่ะ แต่ผมไม่มั่นใจเดี๋ยวผมขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยไปถามนะครับถามผู้สร้างนะอ่าว่าเป็นเนื้ออะไร นะครับอื สุดๆจริงๆนะครับอ่ะผมขออนุญาตวางไว้ตรงนี้นะอ่ะวางไว้ตรงนี้วางโชว์ไว้ตรงนี้เลยนะ มามาดูอีกลูกหนึ่งคือลูกนี้แหละนะครับกล่องนี้แหละที่ผมแกะออกมานี่นะครับเป็นเนื้อทองทิพย์นะเป็นเนื้อทองทิพย์ สวยมากๆนะครับเนื้อทองทิพย์อ่ะมาดูรายละเอียดส่องกันชัดๆกันกับผมไปเลยมาอุ้ยไม่ต้องใช้กล้องแล้วซูมเอานะครับซูมเอาโอ้โหดูหน้าหลวงพ่อครับ ขนาดเล็กขนาดนี้นะยังทำหน้าหลวงพ่อได้ชัดเจนนะครับอ่ะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนี่นะยังเป็นลักษณะหน้าหลวงพ่อนะครับ สวยสมบูรณ์แบบมากนะครับเห็นไหม ยันหลวงพ่อนะครับ ช้าง สุดๆนะครับอ่ะมาดูเลข number กันครับองค์นี้ เลข number สองเจ็ดแปดนะครับสองเจ็ดแปดมีแต่เลขสวยๆนะครับมีเสียงเหมือนกันนะครับเป็นกระดิ่งเสียงเหมือนกันเลยนะมีรูเรียบร้อยนะผมเชื่อว่าแกะได้นี่นะครับลูกนี้พิเศษ พิเศษตรงไหนนะครับเห็นไหม เห็นไหมเหมือนด้ายสายสิญจน์นะครับผมข้างในเนี่ยนะครับข้างในแต่ละลูกบอกได้เลยว่าเขาทำละเอียดมากทำดีมากนะพร้อมพิธีการปลุกเสกเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เนี่ยนะครับ มวลสารเขาเรียกว่ามวลสารหลายๆอย่างนะครับครบพร้อมครบเลยนะอันนี้น่าจะเป็นด้ายสายสิญจน์ นะครับ เห็นไหม อืมด้ายสายสิญจน์โผล่ออกมาให้เห็นนะ นะองค์องค์อื่นไม่ค่อยมีนะไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับแต่องค์นี้มีให้เห็นเห็นไหม สุดจริงๆนะครับรุ่นนี้สุดจริงๆนะน้ำเต้าเรียกทรัพย์นะครับโอ้โหความอุดมสมบูรณ์เนาะอ่ะผมขออนุญาตวางให้ดูยังไงเนาะให้ดูสวยๆนะผมจะวางสวยๆแล้วก็ถ่ายรูปขออนุญาตถ่ายรูปสวยๆลงสไลด์ให้ดูนะครับโอ้โหบอกได้เลยนะครับว่าหายากมากนะหายากบ้างยากมากๆรุ่นนี้ นะครับหายากหาไม่ค่อยมีหรอกหาไม่ค่อยเจอหรอกนะครับ โอ้สุดจริงๆนะ สุดจริงๆครับรุ่นนี้ อืม นะ